มาเลยครับการทดสอบนะครับครั้ง แรกแล้วก็ครั้งเดียวของ Moto2 นะครับที่เป็น Official Testing เนี่ยก็ถือว่า จบลงด้วยสถานการณ์ต่างๆที่น่าสนใจมากๆนะครับมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องราวของสเปครถนะครับแล้วก็สเปคยางที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าเปลี่ยนจากดันลอปมาใช้ยางของ Pirelli ก็เลยทำให้การ setting แล้วก็มี grip แล้วก็การยึดเกาะของตัวรถเนี่ยดีขึ้นอย่างมากนะครับสถานการณ์ใน วันสุดท้ายนะครับที่เซอร์กิโตเดลเฮเรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการทดสอบที่มีความหมายอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่เป็นทางด้านของมาริโอกอนซาเลสนะครับอาจจะยังเป็นภาพเก่าอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มาริโอกอนซาเลสเนี่ยย้ายไปอยู่กับเกรซินี่แล้วนะครับแล้วก็เกรซินี่ปีที่แล้วนะครับใช้ฟิลิปซาลัสแล้วก็เจเรมี่อัลโคบาผลงานดีเลยเดียวครับแต่ว่าได้ตัวของมาริโอกอนซาเลสมาก็น่าจะยกระดับทีมขึ้นได้เยอะครับ ส่วนนี้เป็นรถแข่งของ VR46 นะครับ นี่ครับมาริโอกอนซาเลส ยังเป็นภาพเดิมอยู่นะครับทุกท่านครับ เนี่ยส่วนนี้ก้อง-สมเกียรติจันทราครับ ก้องเองรถในปีนี้ลวดลายไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่ามีการอัปเกรดหลายอย่างเลยทีเดียวครับรวมไปถึงช่างคนใหม่ที่เข้ามาร่วมงานด้วยนะครับก็มีการยืนยันแล้วครับว่าเป็นอดีตช่างที่เคยทำงานนะครับให้กับเปโดรคอสตาครับ นี่เป็นภาพของโจโรเบิร์ตนะครับโจโรเบิร์ตปีนี้ก็เป็นปีที่ กลับมา จอยกันอีกครั้งหนึ่งกับ American Racing นะครับทีมที่เขาเริ่มต้นใน Moto2 แล้วก็ ใน Moto2 ปีนี้เนี่ยการเริ่มต้นของพวกเขาในการทดสอบก็ถือว่าดีเลยนะครับดีทั้ง3วันนะครับ โจโรเบิร์ตก็จะได้จับคู่กับ teammate คนใหม่นะครับนั่นก็คือมาร์กอส ลามิเรส ไทเกอร์โทนี่ครับโทนี่อโบลิโนครับ2วันแรกไม่ดีเลยนะครับแต่ว่ามาดีในวันสุดท้ายนะครับก็พรวดขึ้นไปวิ่งนาที 40.4 ซึ่งก็เร็วมากเลยทีเดียวนะครับ จากเดิมทีในช่วงการทดสอบเนี่ยวิธีการทำงานของ Mark VDS แล้วก็ Tiger Tony อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ในการ setting ไปบางอย่างนะครับแต่ว่าวันสุดท้ายก็มา ทำงานกับเรื่องราวของ การทดสอบเพื่อวิ่งหา Flying Lap แล้วก็ลงตัวมากๆครับ Tiger Tony นี่ครับโทนี่อโบลิโนครับ ปีนี้อโบลิโนเองก็ได้ teammate คนใหม่ครับ นั่นก็คือฟิลิปซาลัชนะครับฟิลิปซาลัช ซึ่งเป็นนักบิดชาวเช็กย้ายมาจากเกรซินี่ครับซาลัชปีที่แล้วเนี่ยโดดเด่นมากในเกรซินี่ครับแต่ว่าช่วงปลายฤดูกาลก็อาจจะดูแผ่วๆไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็นภาพใน Moto3 ครับ กองไทกรบัวศรีครับแถมมาให้นิดนึงครับนี่เป็นไทโยฟูรุซาโตะ เนี่ยครับช่างคนใหม่ที่บอกว่าย้ายมาร่วมงานกับ Moto2 ในอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียครับ คุยกับผู้จัดการทีมแล้วครับก็ใช้คำว่าเป็น team boss ของ Honda ทีมเอเชียแล้วครับ ฮิโรชิโอยาม่าครับ ก็ถือว่า ปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะ เสีย นักแข่งที่เป็น ใช้คำว่าเป็นลูกหม้อของทีมนะครับอย่าง ไอโอกุระไปนะครับแต่ว่าเป้าหมายในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับพร้อมจะยกระดับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับได้ตัวของ มาริโออาร์จี้ขึ้นมาช่วยแต่อาร์จี้เองในช่วง 2 วันนี้ครับ ไม่ได้ลง test เลยนะครับเนื่องจากสภาพร่างกายนั้นไม่พร้อมก็ ผมว่าในปีนี้เนี่ยก้องเองยกระดับขึ้นเยอะนะครับการทำงานกับช่างคนใหม่นี่ถือว่ามีวิธีการทำงานที่เปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่ละช่วงเนี่ยเหมือนซ้อมจริงเลยนะครับคือออกไปวิ่ง run 1นะครับ run 2 setting นะครับ run ที่3 run สุดท้ายในแต่ละช่วงเนี่ยครับประมาณ 10 นาทีออกมาเพื่อกดเอา flying lap ซึ่งนั่น ก็ถือว่าทำงานได้ดีครับ แล้วดูกล้องครับกับลุคใหม่นะครับก็สีผมกลับมาเป็นสีดำนะครับผมสั้นแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็มีการสื่อสารกับหัวหน้าช่างอย่างต่อเนื่องเลยครับ ส่วนนี้เป็นเชเล่ครับเชเลซิโนวีเอตติครับ นักแข่ง ชาวอิตาเลียนนะครับก็เชเล่เนี่ย ย้ายไปร่วมงานกับ KTM นะครับหลังจากที่ขี่ให้ Fantic Racing ในปีที่แล้วซึ่ง เท่าที่ดูเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ทั้งตัวของเชเลสติโนเวติเอง อาจจะยังไม่ได้ top form สักเท่าไหร่ในการขี่ให้กับ KTM ในช่วงการ test ครั้งแรกนะครับแต่ก็ ต้องมาดูว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูการแข่งขันจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของเชเล่เองครับจะยกระดับขึ้นได้มากแค่ไหนนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยเชเลสติโนเวติเองเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่ามีพรสวรรค์ สูงที่สุดคนหนึ่งใน Moto2 นะครับ เขาเคยมีลุ้นแชมป์โลกอ่ะครึ่งฤดูกาลเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแต่หลังจากนั้นฟอร์มแผ่วลงมาเรื่อยๆนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ในปีนี้เองคนที่น่ากลัวอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้ย้ายไปแทนที่ของเชเล่ใน Fantic Racing นะครับก็คือ แอรอนคาเนตครับ นี่ครับ คาเนตเป็นเจ้าของสถิติที่เฮเรสด้วยนะครับนาที 40.640 นะครับกับรถแข่ง ใหม่แล้วก็ยางใหม่แอรอนคาเนตก็เร็วกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามีคนที่เร็วกว่าเขาอีกนะครับ ส่วนนี้เป็นไทเกอร์โทนี่กับรถแข่งใหม่นะครับ ภาพที่จะเอามาให้ดูอาจจะยังไม่ครบนะครับดังนั้นเดี๋ยวมาสรุปผลการทดสอบไปด้วยกันครับ นี่ครับ ผลการทดสอบ Moto2 ครับ เราอาจจะได้ไม่ได้ย้อนกลับไปเมื่อ 2 วันแรกด้วยนะครับ แต่ว่ามาดูในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่ทุกคนเร็วที่สุดนะครับ อันดับ 1 ครับเฟมินาเดเกครับวิ่งอยู่นาที 40.307 นะครับ ก็เร็วกว่าสถิติเดิมแล้วครับ สถิติเดิมเนี่ยนาที 40.640 นะครับ อันนี้ก็เร็วขึ้นไปประมาณ 0.3 กว่าๆซึ่งก็ถือว่าเยอะเลยนะ ขณะที่อันดับที่2เนี่ยเป็นของโจโรเบิร์ตนะครับ แล้วโรเบิร์ตเนี่ยวิ่งอยู่นาที 40.351 แต่ว่าโรเบิร์ตไปพลาดล้มในช่วงประมาณก่อนๆเข้าสู่ 10 นาทีสุดท้ายนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกมาลองใหม่ ตามผู้นำอยู่ 0.044 วินาที อันดับที่ 3 ครับมาริโอกอนซาเลส นักแข่งคนใหม่ของเกรซินี่ Moto2 นะครับ ตามอยู่ 0.078 นิดเดียวนะครับ เป็น 3 คนแรกที่กดเวลาลงไปอยู่ที่นาที 40.3 ได้นะครับ อันดับที่ 4 โทนี่โบลิโนครับ นาที 40.437 นะครับ เป็นการทำได้ใน ช่วงของ FP8 นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 5 แอรอนคาร์เนตนาที 40.441 นี่ครับ ตามอยู่ 0.134 นะครับ ขณะที่ก้องสมเกียรติอันดับ 6 ครับ ต้องโบกันหน่อยนะก้องนี่ครับ นาที 40.498 ถือว่าเร็วมากๆนะครับ วันนี้ก้องวิ่งไป ในการซ้อมใน session สุดท้ายนะ วิ่งไป 24 รอบนะครับ ก็ทำเวลาได้เร็วที่สุดในช่วงของรอบที่ 10 นาที 40.498 คือเวลาที่ทำได้นะครับ ตามผู้นำอยู่ 0.191 ไม่เร็ว ขออภัย ไม่ห่างนะครับ ไม่ห่าง อันดับที่ 7 มาร์กอส รามิเรส คนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ คือปีที่แล้วเนี่ย รามิเรสมาโดดเด่นในช่วงปลายซีซั่นแล้วเขาก็เหมือน พอปลดล็อกโพเดียมได้ครับ มันก็เลยทำให้ความมั่นใจอะไรต่างๆ มันกลับมาด้วยสำหรับทางด้านของ มาร์กอส รามิเรส อันดับ 8 ครับ อลอนโซ โลเปสนะครับ อันดับที่ 9 เป็นซอนต้า วันเดนคูเบิร์ก อันดับที่ 10 ก็เป็นของไอโอกุระนะครับอลอนโซ โลเปสกับไอโอกุระเนี่ยใช้เฟรมเหมือนกันก็คือบอสคอสคูโรนะครับ เวลาโหอยู่ในย่านเดียวกันนะห่างกันแค่ นิดเดียวจริงๆนะครับ 0.05 นะครับ เวลาของโลเปสกับโอกุระ ขณะที่ ซอนต้า ฟานเดนกูเบิร์กเนี่ย วันนี้ แล้วก็เมื่อวานเขาค่อนข้างที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ในการทดสอบมากๆนะครับ แล้วก็ฟานเดนกูเบิร์กเองฤดูกาลนี้ หลังจากเป็นดาวรุ่งที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มา ผมว่าปีนี้เนี่ยซอนต้า ฟานเดนกูเบิร์กน่าจะทำผลงานโดดเด่นขึ้นมา 11 เป็นเชเลสติโน วีเอตตินะครับ นาที 40.8 ยังลงไปหาเพื่อนๆที่ต่ำกว่า 40.5 ไม่ได้นะครับสำหรับ เชเลสติโน วีเอตติ 12 เจคดิกสันครับล้มจนเหนื่อยแล้วครับวันนี้เจคล้มบ่อยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวแล้วก็น่าจะติดอยู่ใน top 5 แล้วก็ top 3 ได้ลุ้นโพเดียมหลายๆสนามแต่ว่าเจคก็อย่างที่เราคุยกันอยู่เสมอว่าเขามักจะพลาดแบบง่ายๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เจคเป็นนะครับ13 เป็นทางด้านของเซอร์โจกาเซียครับ กาเซียปีนี้เปลี่ยนมาใช้บอสซอสคูโรแล้วก็ปีที่แล้วเป็น rookie ที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ย้ายมาจริงๆไม่ได้ย้ายก็คือทีมเดิมแต่แค่เปลี่ยนชื่อทีมแล้วก็เปลี่ยนเจ้าของเท่านั้นเองนะครับอยู่กับโอกุระ อยู่อันดับ 13 14 เป็นโบเบนสไนเดอร์ครับ นาที 41.014 นะครับ ก็ไม่ได้วิ่งนะครับใน run นี้ครับ ใน run สุดท้ายนะครับ15 เจเรมี่อัลโคบา16 อัลเบิร์ตอารีนาสนะครับ17 แบร์รี่เบลเตอร์ส18 เดนิสออนจูครับ ออนจูดูเหมือนว่าจะเป็น rookie ที่ทำผลงานในการทดสอบได้ดีที่สุดนะครับหลายคนก็หวั่นๆว่าเดนิสออนจูเนี่ยขึ้นมาแล้วความนิ่งของเขาแล้วก็วิธีการขี่ที่ บุ่มบามมุทะลุแล้วก็มักจะสร้างความเสียหายให้คนอื่นบ่อยครั้งเนี่ย อาจจะเป็นตัวป่วน หรือว่าตัวอันตรายในการแข่งขัน Moto2 ไหมนะครับก็ต้องมาดูนะครับเพราะว่า เดนิสออนจูเนี่ย ถือว่าเป็นนักแข่งที่บุ่มบ่ามแล้วก็ขี่แบบไม่ละเอียดนะครับ ขึ้นมาในกลุ่มกลางก็อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยหนึ่งนะครับอันดับที่19เป็นอีซานเกวาร่าครับยังไต่ขึ้นมาหัวไม่ได้ครับอีซาน อันดับที่20ฟิลิปซาลาชครับ ย้ายมาร่วมงานกับมาร์ค VDS เป็น teammate กับโทนี่อาโบลิโนนะครับเวลายังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับตอนที่ขี่ให้เกรซินี่เขาทำได้ดีกว่านี้ อันดับที่21นะครับเป็นเซนนาเอเจสนะครับ22ก็เป็นทางด้านของดิโอโกโมเรล่าเป็น rookie คนหนึ่งครับนักแข่งชาวบราซิล มาอยู่กับอีตาทานเลสซิ่งทีมนะครับจับคู่กับเดนิสฟอร์เจียขึ้นมาก่อนปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ได้โมเรล่าขึ้นมาเป็น teammate 24 เป็นอเล็กเอสกรีนะครับ Forward Racing Team ครับอันนี้เป็น Frame Forward ถือว่า ผมว่าเขามุ่งมั่นมากเลยนะในการ ทำเฟรมในรุ่น Moto2 นะครับก็ถือว่ายากในการต่อสู้กับกลุ่มนี้นะครับ อันดับที่26นะครับเป็นเจาเม่มาเซีย แชมป์โลก Moto3 นะครับขึ้นมาขี่ในปีนี้ Moto2 เป็นปีแรกในฐานะ rookie ก็อยู่กับเปอร์ตามิน่ามานาริก้าแก๊สอัพทีมนะครับ แล้วก็ ไล่มาก็มีอายุมุซาซากินะครับ rookie ชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็อยู่กับ Yamaha VR46 Master Camp Team นะครับจับคู่กับทางด้านของเจเรมี่อัลโคบา ส่วนด้านล่างมีใครบ้างนะครับก็ จะเป็น ตัวของชาวีคาเดลุสนะครับชาวีอาติกาสแล้วก็มาริโออาจี ไม่ได้ลงซ้อม 2 วันเลยนะครับก็คือเมื่อวานกับวันนี้ขณะที่วันแรกก็ลงไป test ได้แค่แบบ ไม่ได้ครบทุกช่วงด้วยนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่า พอเริ่มต้นฤดูกาลแล้วมาริโออาจีจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าอาจีเองน่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวนานมากๆนะครับ แล้วก็ทีมอาจจะหวังพึ่งในแง่ของการเก็บข้อมูลจากเซอร์โยมาริโออาจีได้ไม่เยอะนะครับดังนั้นก้องสมเกียรติจันทราก็จะต้อง ทำหน้าที่ หนักๆกันไปเลยนะครับกับเรื่องของการ ทดสอบแล้วก็การวิ่งหาข้อมูลในแต่ละช่วงครับ ปีนี้พอเรามาดูรายชื่อนะครับ เต็งๆเนี่ย เอาเดเกแน่ๆแหละนะครับโจโรเบิร์ตอาจจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเมื่อย้ายกลับมาอยู่กับ American Racing นะครับในยุคที่เขา ขี่ Moto2 กับ American Racing นี่ชนะบ่อยพอสมควรนะครับในช่วง แรกๆของฤดูกาลนั้นจนหลายคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะโจโรเบิร์ตมอนี่คือใครนะครับ แล้วปีนี้ก็น่าสนใจนะครับ American Racing อาจจะมี เม็ดเงินมากขึ้นนะครับมันมีความสอดคล้องยังไงรู้ไหมครับ American Racing นะครับก็จะมีความสอดคล้องกับ Trackhouse Racing ทีมที่อยู่ใน MotoGP ที่เป็นทีมฝั่งอเมริกัน ดังนั้นเนี่ย ทีมฝั่งอเมริกันเนี่ยก็จะมี line up ชัดเจนว่า ถ้าเกิด American Racing นักแข่งผลงานดีนะครับก็จะปูทางไว้ให้ ปูทางขึ้นไปสู่ Trackhouse Racing ที่ใช้รถ Aprilia งบสูงขึ้นงบการทำทีมมากขึ้นผลงานของทีมก็น่าจะยกระดับขึ้นตรงนี้น่าสนใจ อันดับที่ 3 เป็น มานูกอนซาเลสตั้งแต่ขี่กับ VR46 เนี่ยเด่นอยู่แล้วนะครับแล้วพอย้ายมาอยู่กับเกซินี่ที่ทำรถนิ่งกว่า ปีนี้น่ากลัวครับน่ากลัว อาโบลิโน่เนี่ยถูกวางไว้ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเต็งแชมป์นะครับแล้วช่วง 2 วันที่มันมาอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บเขาก็ยกระดับขึ้นมาแล้ว Marc VDS เป็นทีมที่ทำรถดีอยู่แล้วอะ ก็ต้องมาดูกันนะครับแอรอนคาร์เนตครับ ยังไม่เคยชนะใน Moto2 เลย นะครับยังไงก็ตามยังขึ้นไปไม่ถึงการเป็นผู้ชนะหรือว่าการคว้า victory ใน Moto2 ปีนี้อาจจะปลดล็อกได้ก็ได้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับแอรอนคาร์เนตเป็นหนึ่งในคนที่ถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์โลกครับ ก้องสมเกียรติจันทราเนี่ยอันดับที่ 6 นะครับ จบการทดสอบ 3 วันตามผู้นำอยู่ 0.191 เวลาที่ทำได้ก็เร็วกว่าสถิติเดิมของปีที่แล้ว ก้องไม่ได้ตั้งเป้าไปถึงการเป็นแชมป์โลกนะครับเขาก็มองว่าตัวเองเนี่ยขอลุ้นอยู่ใน top 3 ให้ได้เมื่อจบฤดูการแข่งขัน ก็จะบริหาร race บริหารฤดูกาลให้ได้ ตรงนี้ก็มาลุ้นกันดูผมว่าจากที่เราได้เห็นในวิธีการทำงานนะก้องยกระดับขึ้นมาเยอะมาก รวมถึงทีมช่างแล้วก็การทำงานร่วมกันกับ ช่างนะผมว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่เราได้พูดถึงแล้วก็รายงานกันไปนะครับกลุ่มที่ไล่ตามกันมาอลอนโซโลเปสเนี่ยอลอนโซโลเปสจากคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของ Speed Up หรือว่าบอสกอสคูโรเนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วง ตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลที่แล้วนะครับพอหลังจากได้รับบาดเจ็บปุ๊บฟอร์มของเขาแผ่วลงไปเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของดราม่าภายในกับการต่อสัญญาการขอ เรื่องของค่าเหนื่อยกันต่อสัญญาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อฟอร์มการขี่ด้วยในช่วงปลายฤดูกาลก็เลยทำให้อลอนโซโลเปสเนี่ยผลงานไม่โดดเด่น สวนทางกับเฟอร์มินอัลเดเกที่พุ่งพรวดขึ้นมาชนะแบบหลายสนามรวดติดต่อกันมากนะครับช่วงท้าย ไอโอคุระทุกท่านคิดว่าไงครับน่าจะมีโอกาส ลุ้นถึงการเป็นแชมป์โลกไหม นักแข่งที่โดดเด่นมากในปี 2022 นะครับพอปลายปี 2023 บาดเจ็บสุดท้ายแยกทางกับ Honda นะครับย้ายมาขี่ Boscoscuro กับ MT Helmet MSI การเริ่มต้นของโอกุระกับ บอสกอสคูโรเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ผลงานไม่เร็วแต่ผมยังมองอย่างหนึ่งว่า โอกุระอาจจะยังต้องหาข้อมูลกับรถบอสกอสคูโรสักพักหนึ่งนะครับในเรื่องของการปรับตัวการหาเวลารอบเดียวอาจจะได้แล้วแหละแต่ว่าน่าจะยังเหลือเรื่องของการวิ่งเพื่อเอา race pace ในระยะยาวตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ก็มาลุ้นกันดูครับว่าพอจบลงแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะคนนี้ครับ ก้องสมเกียรติจันทราเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลจะทำผลงานได้ตามที่พวกเราคาดหวังได้ไหมนะครับเราก็มาติดตามแล้วก็มาลุ้นส่งแรงใจแรงเชียร์นักแข่งไทยไปด้วยกันครับนั่นก็เป็นบทสรุปของการทดสอบ Moto2 นะครับ3 วันที่เซอร์กิโตเดเคเรสนะครับแล้วก็ การแข่งขันสนามแรกนะครับจะมีขึ้นในสุดสัปดาห์หน้านะครับก็ ในวันที่ 8 9 10 มีนาคมที่ลูเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในประเทศกาตาร์ครับกับการแข่งขันในการกาตาร์กลางปีนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของ Moto2 ครับ มาดูคอมเมนต์กับ ทุกคนหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
New Honda Giorno Plus 7 สไตล์ไม่ซ้ำใคร Up Look Fashion ให้ล้ำสมัย ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.